มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันจ้าพี่น้อง วันนี้อ้อมพาเพื่อนๆมาจุดธูปขอโชคขอลาภตรงที่อ้อมเอาข้าวมาให้น้องหมาเป็นประจำเช่นเคยนะคะ นี่ก็ใกล้วันหวยออกแล้วเนาะอ้อมก็มาจุดให้นะคะ แล้วที่จริงอ้อมมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็อ้อมก็ทำการไลฟ์สดลงช่อง TikTok นะคะ ก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี เข้ามาดูอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้คนที่ไม่ได้ชมไม่มาไม่ทันไลฟ์สดนะคะ ก็เลยไม่ได้เลขเด็ดๆไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเยอะเลยว่าอ้อมได้มาจุดธูปตรงที่เอาข้าวให้น้องหมาหรือยังรออยู่นะคะอะไรเงี้ยอ้อมก็เลยคลิปนี้อ้อมก็เลยมาทำให้ดูนะคะว่าจะได้เลขอะไรนะคะ ตัวเลขเด็ดก็จะอยู่ท้ายคลิป แต่ว่าตอนนี้อ้อมขออนุญาต พามาชมความน่ารักของน้องหมานะคะ เป็นน้องน้อยที่มาใหม่นะที่ว่ามีคนเอามาปล่อยนะคะ น้องมาใหม่กันสามตัวยังเล็กอยู่เลยค่ะ มีตัวเมียสองตัวที่อ้อมอุ้มอยู่นี้ก็เป็นตัวเมียนะคะ แล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ตัวเมียค่ะ แล้วตัวเนี้ยตอนนี้ป่วยนะคะ เพราะว่าซึมซึมค่ะ ข้าวก็ไม่กินมาได้สามวันแล้วก็รู้สึกว่าน้องมีอาการป่วยๆเป็นซึมๆไม่เล่นไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะนั่งอยู่แต่ตรงนี้ อ้อมคิดว่าเขาก็คงจะป่วยนะคะ หรือว่าเขาจะคิดถึงเจ้าของเก่าเขาหรือเปล่าเนาะเราก็ไม่รู้นะคะ อ้อมก็มาเอาข้าวให้เขากินเนี่ยค่ะ อุ้งเท้าเขา เขาเป็นพันธุ์ผสมนะคะ เพราะว่าอุ้งเท้าเขาใหญ่ อุ้งเท้าเขาสวย แล้วก็หน้าของเขาก็มีความย่นๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยตัวนี้ก็น่ารักค่ะ มีหน้าดำๆแล้วก็ใส่ถุงเท้าทั้งสี่เท้าเลยนะ น้องตัวนี้อันนี้ติดอ้อมมากที่สุดเลยค่ะ จะวิ่งตามตลอดเลย จะเล่นจะหยอกอ้อมตลอดเลยนะคะ เขาขี้เล่นนะคะ ก็ตามภาษาสมวัยของหมาน้อยแหละ อันนี้สองตัวนี้คือตัวเมียทั้งสองตัวนะคะ น้องเป็นผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ อันนี้ใส่ถุงเท้าน่ารักเห็นไหม ช่วงนี้อ้อมก็จะหมั่นเอาข้าวมาให้เขาบ่อยหน่อยนะคะ ของอ้อมก็จะเป็นข้าวคลุกกับไก่บดนะคะ ไก่บดละเอียดเลยนะคะ จะไม่มีกระดงกระดูกปนเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวน้องจะเป็นลำไส้อักเสบเหมือนตัวเล็กที่ผ่านมานะคะ เคยมีคนเอาข้าวมาให้น้องแล้วก็มีกระดงกระดูกมานะคะ น้องเป็นลำไส้อักเสบนะคะ ตัวหนึ่งก็รักษาทันอีกตัวหนึ่งก็รักษาไม่ทันก็ตายไปเหมือนกัน เอ่อ ตุยนะคะ ตุยไปแล้วนะคะ เนี่ยตัวนี้ตัวผู้ค่ะที่อ้อมจับอยู่นี่นะตัวผู้ แต่สงสารน้องตัวนี้จังเลยเนี่ยเขาป่วยแน่เลยเพราะว่าไม่ค่อยไปเล่นกับเพื่อนเลยปกติก็จะวิ่งเล่นวิ่งเล่นกับเพื่อนประจำแต่เนี้ยนั่งดูเพื่อนเล่นน่ะแสดงว่าป่วย อันนี้ก็เล่นตลอดจะกัดเที่ยวแต่จะกัดมืออ้อมตลอดแหละคือเขาวัยเขาเขากำลังคันฟันนะคะกำลังคันฟันเขาก็อยากกัดอยากหยอกอยากหาอะไรกัดนะส่วนน้องนี่ก็นอนดูเพื่อนนอนซึมๆดูเพื่อนเล่น อยากจะเล่นแต่ตัวเองเหมือนกับเหมือนกับป่วยไม่มีแรงก็เลยไม่ค่อยไม่ได้ลุกออกมาเล่นกับเพื่อนนะ โอ้น่าสงสารจังเลย ใครเนาะเอาน้องมาทิ้งอย่างนี้เนาะ วันนี้อ้อมมาถือว่าน้องๆอยู่กันน้อยตัวนะคะ เนี่ยที่จริงก็จะอยู่กันเยอะสิบกว่าตัวนะคะ นี่ตัวนี้ตัวผู้นะ น้องตัวนี้เป็นตัวผู้ มีตัวผู้ตัวเดียวค่ะที่มา วันนี้ผอมลงนะ วันแรกที่มาอ้วนกว่านี้อยู่ค่ะ แต่รู้สึกว่าผอมลงละ เริ่มผอมลงละ เพราะว่าไม่ได้กินข้าวครบทุกมื้อนะคะ เราอ้อมก็เอามาให้วันละมื้อนะ ถ้าเอามาให้ก็คือวันละมื้อ บางทีก็จะวันเว้นวันหรือว่าสองวันทีนะคะ แล้วก็นานๆทีจะเห็นมีรอยคนเอาอาหารเม็ดมาให้นะคะ แต่ก็มีพี่ผู้ชายคนนึงเขาก็เอาข้าวมาให้อยู่ค่ะ พี่ผู้ชายอีกคนนึงอ่ะนี่โอ้โหใจดีมากเลยนะคะ เนี่ยเขาทำที่กันแดดกันฝนให้น้องหมานะ ทำไว้อย่างดีเลยค่ะ พี่เขาได้บุญเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบทำเอามาทำกันแดดกันฝนให้ แล้วก็เขาก็เอาข้าวมาให้ประจำทุกวันนะคะ แต่ว่าเขาจะผสมกับอาหารเม็ดค่ะ แต่ส่วนของอ้อมจะเป็นข้าวผสมกับไก่บด แต่ว่าอ้อมไม่ได้ไก่บดนะคะ ไม่ใช่ไก่บูด แล้วก็อ้อมไม่ได้มาทุกวัน บางทีอ้อมก็อ่าวันเว้นวันนะคะ หรือว่าสองวันที แต่ว่าช่วงนี้ก็จะถี่หน่อย เพราะว่ามีน้องน้อยมาก็ต้องหมั่นมาให้เขานะคะ เพราะว่า มันสงสารน้องน้อยนี่แหละ กลัวเขาจะป่วยด้วย แล้วก็กลัวว่าเด็กๆพวกนี้จะวิ่งออกไป ไปโดนรถชนหรือว่าไปโดนคนอุ้มไปนะคะ ถ้าอุ้มไปแบบดีก็เราก็ไม่รู้นะ อ้อมก็คือเป็นห่วงเขาแหละค่ะ ก็เลยต้องต้องหมั่นเทียวมามาดูเขานะคะ บางทีก็วันไหนไม่มาก็นอนคิดตามเขานะคะ อันนี้นะคะเป็นเลขที่อ้อมมาจุดนะคะ เป็นอ่าภาพไม่ค่อยชัด เพราะว่ามือนึงถ่ายไลฟ์สดอีกมือนึงก็ใช้กล้องอีกเครื่องนึงถ่ายนะคะ มันก็จะไม่ค่อยชัด แต่อันนี้ก็ภาพนี้น่าจะพอชัดอยู่ คือถ่ายตอนที่ธูปดับแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่ธูปยังไม่ดับก็คือนั่งไลฟ์สดมันก็บันทึกภาพไม่ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้เราได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ แล้วก็เผื่อหวังว่าเราจะได้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันทั่วหน้าจ้า